พ่อบีมกวีสับสนลูกสาวฝาแฝดระหว่างน้องไอวาและน้องอัญญา สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาคนสวยอย่างออยอติพร ที่มักจะมีโมเมนต์สุดอบอุ่นมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมอยู่เสมอ และยิ่งปัจจุบันได้ขึ้นแท่นเป็นครอบครัวที่มีเหล่าบรรดาพี่ป้านาอาชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก หลังมีลูกแฝดน้องพีและน้องที ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งฉลาดและน่าเอ็นดูมากๆค่ะและสิ้นสุดการรอคอยแล้ว แม่ออยคลอดลูกสาวฝาแฝดแล้ว โดยทางด้านพ่อบีมและแม่ออย เผยภาพแรกที่ได้เจอกับลูกสาว โดยสาวน้อยฝาแฝดที่มีชื่อว่าน้องไอวาและน้องอัญญา ซึ่งตอนนี้ทางด้านพ่อบีมและแม่ออย พาลูกสาวฝาแฝดไปอยู่บ้าน สองอาเฮียนั้นตื่นเต้นสุดๆค่ะ ล่าสุดทางด้านบีมกวีได้ออกมาไลฟ์สด ได้เห็นความน่ารักของลูกๆทั้งสี่คน โดยมีช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดทางด้านพี่ทีได้ถามว่ามามีออยว่าน้องคนนี้ชื่ออะไร ซึ่งเมื่อทางด้านหมามีออยบอกว่าคนนี้ไอว่าและคนนี้อัญญา ทางด้านพ่อบีมก็เถียงว่าไม่ใช่คนนี้ตั้งหาก ไอยาคนนี้ไอว่า ซึ่งก็ทำเอาทางด้านหมามีออยรีบหันควับทันที ก่อนที่ชาวเน็ตจะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า พ่อพ่อเถียงไม่ชนะหรอก เพราะว่าหมามีอยู่กับสาวน้อย ยี่สิบ ชั่วโมงเลยจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ